สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามาต่อ part ที่สองกันนะครับ สำหรับ part นี้นะ เดี๋ยวเราจะมีจุดมุ่งหมายนะผมคือไปร้านค้าให้ได้นะผมในระยะทาง เก้าร้อย เมตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมมาเจอกระเป๋านะฮะตัวนี้ผมเปิดไปแล้วแต่ผมดันมาเจอไอ้ไอ้ตัวนี้ด้วย ตัวตัวตัวลวดเนี่ยฮะ ลวดตัวนี้นะผมท่านผู้ชมฮะมันเป็นเป็น mod นะผม ก็คือเป็นอุปกรณ์เสริมเราเจอลวดใช่ไหมเราเราก็เราก็เอาลวดเนี่ยมามามัดมามัดใส่กับตัวค้อนของเราได้นะครับผม ซึ่งมันจะทำให้ เลือดออกและการโจมตีหนัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถติด ติดสามารถติดตั้งในกระบองได้นั่นไงเห็นไหม แล้วกดตัวนี้เราก็ปรับแต่งนะฮะเนี่ย แล้วก็เอามาใส่นี่กระบองของเรานะครับผมก็จะกลายเป็นนี่กระบองหนามท่านผู้ชม เป็นจังได มึงเจ็บปวดแท้งานเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสำรวจตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งมีผีนะจ๊ะ ตัวเองเข้าใจไหมตรงนี้นี่คือแบบ เรามาเก็บผ้าได้แบบ หนักๆเลยนะจุกๆเลยดูดิ เนี่ยแคมป์เนี่ย เก็บผ้าได้แบบจุกๆเลยครับ โอเคเราได้มาหกสิบหกชิ้นนะผ้านะ เป็นไงเยอะไหมท่านผู้ชม เยอะนะผมว่านะ เฮ้ยผมเจอผีตัวนึงนอนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยว ขอดูก่อนโอเคไม่มีธนูนะโอ้ยลูกกระสุนเนี่ยเอาทิ้งเลยแล้วกันไม่ค่อยยังไม่ได้ใช้หรอก อ่าอ่าน้ำมันตัวนี้สำคัญ อ๋อฮะ ตื่นแล้วเหรออยากทดสอบ อยากทดสอบโอ้โหยังไม่แรง ยังไม่แรงยังไม่แรงยังไม่แรง ยังไม่แรง ว้าว ค้นของตกหล่นโอเคอ่ะกระเป๋าอุ๊ย โอ้ยท่านผู้ชมเราได้ที่ขุดเหล็กครับผม นี่เอาไว้ตรงนี้เลยโอ้อาหารขอกินแล้วกัน เพราะว่าอาหารผมเหลือแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อึกินแซลมอนด้วย อ่าโอเค ไอ้พวกนี้กระเป๋าไอ้เจอแต่ธนูแท้วะ เอาธนูก่อน แล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวอาหารกินอีกกระป๋องนึงไหม เวลาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ลอยหลังมัน แปะโอ้โหเกือบตาย เกือบตาย ตายสีสีมงมงเทงเลย ว้าอุ้ยได้ปืน ได้ปืนโอ้ยอันนี้ผมเอาโยนทิ้งโยนทิ้งเขาให้ ผมเอาปืนก่อนแล้วกัน ผมได้ปืนนะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่มีกระสุนบ้าเอ้ย ได้แต่ปืนแต่ไม่มีกระสุนบ้าป่ะ ไม่ถูกต้องนะเนี่ย อันนี้ขวด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงผีอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ทะลุจอ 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 อืม อ่ะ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 ผีงงอ่ะผีงง เดี๋ยวเดี๋ยวขอทุบตัวนี้ก่อน เผื่อเผื่อมันได้กระเป๋ามานะ เฮ้ย มันไม่ได้ว่ะ เนี่ยไปคราฟกระเป๋า โอ้ย ได้ปืนมาอีกแล้ว แล้วก็ อันนี้ครับผมท่านผู้ชม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา ผมขอเอาเมล็ดพืชทิ้งก่อนแล้วกัน มันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ อ่านี่ผม นี่เรามีกระสุนนะ สิบห้านัดนะครับ นี่เราได้ปืนมาแล้ว มา โอเค มา เจอปืน ปืนไทยประดิษฐ์ โอเค โอ้ย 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 ผี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ผีทหาร นี่ เก็บบอ เก็บบอ ผีทหาร อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มัน มันยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่น ผี เอา เอา เอ้ย หัวขาด หัวขาด เอากระเป๋ามา เอากระเป๋ามา กระเป๋ามา กระเป๋ามา อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอบเต็นท์มันเยอะมากเลยนะ zombie เนี่ยนะ เยอะเกินไปละ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอยิงไอ้ตัวนี้ด้วย เพื่อตัดเลือด แจ๊ะ โอ้โห เกือบตายเป็นไง เดี๋ยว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 ค้อนเราพัง ซ่อมก่อนแป๊บนึง โอ้ครับ ไม่โดน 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 ขอมาดูข้างในก่อน โอ้ ข้างในก็ถือว่าดีนะ อันนี้กินเข้าไป อันนี้ของ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย อันนี้ โอ้โห แล้วก็ไฟฉายสแคปทิ้งเลยนะ แล้วก็ โอเค อันนี้ อันนี้ อ่า โบ๊ะ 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 ทุบดูกล่องนะผม มันเป็นกล่องสมุดนะครับ นั่นไง นี่ได้วิธีการคราฟ อ่า ผ้าพันแผลนะครับผม ต้องแจ้งอย่างนี้ เฮ้ย เดี๋ยวไม้เราไม่น่าจะเยอะ เดี๋ยวขอตัดไม้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวขอทุบไม้ตรงนี้นะ เพราะว่าไม้พวกที่มันเป็นกองนะผม มันจะได้เยอะ ได้เยอะมาก ไหนอะ zombie อะ เดี๋ยวนะผมขอเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย ตัวใหญ่สองตัว โอ้ เข้าข้างในอีกตัวหนึ่ง อือ อือ มึน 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 มึนแล้ว มึนแล้ว <laughs> รุนแรงอะไรเช่นนี้เนี่ย โอ้แต่ว่าผมหนักว่ะท่านผู้ชม หนักมากเลย โอเค อ่ะตอนนี้ผมรู้สึกว่าใกล้จะถึงร้านค้าแล้วนะท่านผู้ชม แล้วก็ ซึ่งด้านข้างนะผมเป็น โซนป่าไฟไหม้นะครับผมท่านผู้ชม ก็คือเราไม่น่าจะไปได้นะ เพราะว่า มันน่าจะอันตรายนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเจอเจอเจอ เจอผีแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยผีคาน เฮ้ยเจอไอ้อ้วนด้วย ผมขอแวะฟาด zombie กันนี่ ผมรู้สึกว่ามันเต็มเมือง มันเยอะเหลือเกินทุบหัวแตกนะเถอะ อ่านี่ไง เจอร้านค้าแล้วอ่าร้านค้าอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผม อ่าเดี๋ยวเขาไปสำรวจร้านค้าก่อนเลยแล้วกัน มีอะไรขายนะ อ่า โอเค
Meds,
ส
drugs, foods.
สวัสดีคุณเจนอ่า
I got it all.
trader เจนนะผมนั่นคือเขาชื่อเจนนะผมอ่าเดี๋ยวผมขอขายของก่อนอ่า แล้วก็ขายอะไรอีกขายสปริงไหม สปริงขายแล้วก็ แล้วก็แก้วไม่ขายนะ ส่วนไอ้ส่วนไอ้เนี่ยขาย นี่สิบแปดบาทแล้วก็ไอ้เนี่ยทองนี่ทองเหลืองขายเลยแล้วก็ทิ้งนะ เอ่อต่อไปขายอะไรอีกเนาะ ไอ้น่าจะหมดแล้วแหละ เรามาดูร้านค้าดิว่ามีอะไรขายบ้างดินปืนโอ้โหกองละกองละสามสิบบาทไม่เอา เอ่อมีระเบิดระเบิดร้อยยี่สิบสามบาทอุ้ยอันนี้สองพันสี่ ซึ่งเรามีตังค์แค่สามร้อย <laughs> ไม่เอาดีกว่านะครับผมอุ้ยมี มีสว่านขุดเจาะด้วยแต่ว่าราคาพันแปดนะครับผม เยอะมากเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอ่าต้องอย่างนี้อย่างนี้เราเราต้อง
Thanks for the business.
รับภารกิจ จากคุณเจนก่อนแล้วกันบอกว่า
Stay safe out there.
คุณเจนบอกว่าให้เราไปอ่า เคลียร์ zombie นะผมเอาภารกิจนี้เคลียร์ zombie อีกสองร้อยเมตรนะครับผม
If we do this, oh, this is a dangerous one.
โอเคได้เลยคุณเจน
Try not to, um,
อ่า ชึบอ่าเดี๋ยวขอดูตู้ก่อนอ่าตู้นี้ อันนี้เขาเรียกว่าตัวโจมตีประชิดนะผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปด้วย นี่หนึ่งร้อยบาทนะผม แล้วก็เดี๋ยวดื่มน้ำอ่าดื่มน้ำ แล้วก็ย้ายไฟฉายมาตรงนี้เผื่อเรา หรือว่ากลางค่ำกลางคืนนะผมเอ๊ะเดี๋ยวนะ ขอสำรวจร้านค้าก่อน อ่ามีแก้วอันนี้ไม่เอาเข้าไปดูข้างในก่อน มีไหม อ่าเปิด อ่าโอเคมีเหล็ก มีหินนะครับผม ตู้เสื้อผ้ามีอะไรไหม อุ้ยมีหนังสือนี้โอเคเรียน มันเป็นหนังสือปลูกผักนะครับผม ปลูกดอกไม้แดงนะ อันนี้เก็บไม่น่าจะเก็บได้นะครับน่าจะหมดแล้วนะ ชั้นบนไม่ไปหรอก เดี๋ยวเรารีบไปเคลียร์ zombie โอ้โหนู่นอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเจนให้ผมไปเคลียร์ zombie อ่ะอยู่ที่ ป่าไฟไหม้นะครับผมโอ้โห ผมจะไม่ตายเหรอ ชึบอ่าขอกระโดดลงเลย เดี๋ยวทำไม zombie เยอะจัง อุ้ยสี่ห้าตัว โอ้โห เยอะมาก โอ้ ไม่กลัว ไม่กลัว พร้อมบวกครับผม อืม คอขาด มาอีกตัวหนึ่ง อืม ตาย อุ้ย อีกตัวหนึ่ง โอ้ โอ้ย อุ้ย อุ้ย นี่ทุบหลัง เฮ้ย พอก่อนนะ พอก่อนนะ ผมไปทำภารกิจก่อน ตอนนี้เราต้องรีบไปทำภารกิจก่อนนะครับผม เฮ้ย ผมเจอ zombie อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ อ่า โอ้ย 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 เออ ตายไหมล่ะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ในโซนนี้มัน มันอาจจะแบบหมอกเยอะนะครับผมท่านผู้ชม เราต้องแบบใช้ไฟ ไฟฉายนะฮะ อ่า อันนี้เอา โอเค ไป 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 ท่านผู้ชมฟังเสียงดู น่ากลัวมาก นี่น่ากลัวมาก เฮ้ย เดี๋ยว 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 มีเสียงไม้ด้วย เดี๋ยว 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 ไม่เอานะแบบนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มันน่าจะมาฝั่งนี้หรือเปล่า อ่า มาฝั่งนี้ท่านผู้ชม zombie ปล่อยมันไปก่อน อย่าไปยุ่งกับมันเลย โอ้โห ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมดูนี่ ไอ้นี่โดนไฟไหม้ นี่ อืม อืม ตายไหม อืม เออ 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 มันมึนละ มันมึนละ อุ้ย นี่อีกตัวนึง เออ ผม ผมต้อง ต้องรีบข้าม โอ้โห มีสองตัว นี่ ทุบไอ้ตัวนอนก่อน อืม อือ อุ้ย ดู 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 โอ้โห มันโดนไฟไหม้ เออ ฆ่ามันทิ้งให้หมดไอ้พวกเนี้ย กระต่าย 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 เออ เอาเนื้อมา เอาเนื้อมา อุ้ย รู้สึกว่าหนังก็ได้เยอะนะ โอเค ผมขอสำรวจก่อนได้ไหม อ่า โอเค เดี๋ยวทุบเอาหนังก่อน อ่า อันนี้ โอ้โห อาหารชั้นสูง เอา เอาเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอหาของก่อน อ่า โอเค เสื้อผ้า โอ้โห เกงยีน ไม่เอาครับผม สแคปทิ้งนะ เพื่อที่จะได้ผ้านะผมมา โอ้ zombie นอน ไอ้ อันนี้ไม่เอา เจอ zombie ตัวนี้ เอ้ย นอนทำไม นอนทำไม โอ้ นอนทำไม โอ้ ผมมองไม่เห็นท่านผู้ชม โอ้ย มองไม่เห็น โอ้ย ผมมองไม่เห็นว่ะ เฮ้ย ขอหยิบกระป๋อง โอ้โห ทูน่า เอ้ย กินทูน่าก่อนแล้วกัน อ่ะ รองเท้า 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 โอ้ย รองเท้าสีทอง นี่ ขอใส่รองเท้าสีทองครับ สีอย่างแจ่มท่านผู้ชมดูแซ่ รองเท้าผมอ่ะ โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห เจอ zombie ตัวนี้ มายืนในตรงนี้ อืม โอ้ย นอกไป มันมืดว่ะท่านผู้ชมดื่มน้ำก่อน โอเค เนี่ยตอนนี้ผมผมขาดไอเนี่ยอย่างเดียวอ่ะ ไอไอ ไอเครื่องเย็บผ้า อุ้ยอุ้ยอันนี้อาโกโก้ โกโก้ อาโกโก้ อืม โอ้โห โอ้โห อืม เดี๋ยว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 ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเราคราฟเลย อุ้ยใจเย็น ครับ ครับก่อน ขอครับก่อนได้ไหม ครับกระเป๋าครับกระเป๋าก่อนแป๊บนึงโอ้โหใช้เวลา อุ้ยหนึ่งนาทีครึ่ง โอเคไม่เป็นไร โอเค ทำไมมัน โห ล้อมเราหมดเลยอ่ะ โอ้โห มีหลายตัว โอ้ เข้ามาทำไม โอ้ย ไม่โดน ไม่โดน โอ้ย มันถึกจัง นี่ อ้อ อ่า อ่า โอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วตัวหนึ่ง ผมไม่ได้ติดเชื้อนะ ไม่ได้ติดเชื้อ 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 ผมไม่ได้ติดเชื้อ หนังสือครับผม อุ้ย นี่ทำมีด หนังสือทำมีดครับผม ขอดูข้างล่างก่อน ขอดูข้างล่างก่อน ว้าย โอ้ย อืม ตกใจหมด ตกใจหมด ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย อืม มีกล่องยา อันนี้ไม่เอา โอเค น้ำผึ้ง อ่า แล้วก็รักษาแผลตัวนี้ โอเค อ่า โอเค มันก็เพิ่มอยู่เล็กเล็กน้อยนะ แล้วก็กระเป๋าเราเหลืออีกสี่วิฮะ สี่วิ สี่วิ อ่า เราเปลี่ยนกระเป๋ากัน มับ อ่า นี่ไง ขีดขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ เดี๋ยวเราสแคปทิ้งนะฮะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงจากตรงไหนวะ อุ้ย อยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นไปเคลียร์ข้างบนก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห ล่วง ล่วง zombie ล่วง อุ้ย โอ้โห ล่วง ล่วงหมดเลย เฮ้ย มีตัวหนึ่งอยู่นี่ อืม อืม เดี๋ยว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  อ๋อ เกือบตาย บ้าเอ้ย มันซ่อมไม่ทันน่ะเมื่อกี้ อันนี้ยา โอเค ได้อีกแล้ว แล้วก็กล่องอันนี้ หุย หุยได้รองเท้าเหล็กว่ะ อุ้ยใส่รองเท้าเหล็กก่อน แล้วก็ อันนี้เอาออกมา เราจะเปลี่ยนใส่รองเท้าเหล็กนะครับ นี่ นี่ รองเท้าเหล็กสีเหลืองครับผมขึ้นสนิมนะ อ่า อันนี้กระสุนลูกซอง แล้วก็โอเค ทุบกล่องก่อน มันเป็นกล่อง Enfield Enfield นะ น่าจะเป็นกล่องอุปกรณ์ โอ้โห ยา ยานี่เองนะ โอเค มันเป็นยาแบกของนะผม สเตียรอยด์นะ มันทำให้เราแบกของได้แบบ เยอะขึ้นนะครับผม เพิ่มประสิทธิภาพ โอ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ผี ผีมันนี่ โอ้ย โอ้ย ผมทุบไม่โดน อุ้ย มองไม่เห็นว่า มองไม่เห็นว่า มองไม่เห็นว่าท่านผู้ชม อุ้ย เสียงอยู่ตรงไหนวะ บ้าเอ้ย อยู่ไหนวะ ผมขอไปเก็บ โอ้ย หมา หมา มา เออผมต้องให้หมาช่วย ช่วยฆ่า zombie ก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยว zombie แถวนี้มันเยอะจังเลย อุ้ย ตายไหม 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 โอ้ย zombie เยอะจัง โอ้ย อุ้ย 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 อืม อืม อุ้ย อุ้ย อืม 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 มันเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวค่อยเก็บ อือ อือ มันเยอะเกินไปแล้ว zombie เฮ้ย หมามา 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 อย่า อย่า อย่าวิ่งใส่พี่ อย่า อย่า อย่าหืออือ โอ้ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย อย่า อย่าหืออือกับพี่นะน้อง อันนี้ โอเค ทิ้ง อุ้ย ได้ ได้ที่งัดรถด้วย เอาธนูทิ้งเลย โอ้ย มันมา มันมาอีกแล้วท่านผู้ชม เออเฮ้ย ไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะคนดี จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะคนดี อืม เออ เอ้ยเอ้ย เอ้ยพี่ขอทุบหัวหน่อย โอ้ยพอแล้วนะจะรับภารกิจ ไม่เอาแล้วจะรับภารกิจ โอ้ผมจะรับภารกิจแล้วปิดบ้านใส่ด้วยแล้วก็ชาแดงโอเคกินให้หมดเลยเพราะว่า มันจะเพิ่ม ประสิทธิภาพของเรานะอันนี้กระโปรงไม่เอานะ เฮ้ยเฮ้ย วิ่งทำไม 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 โอ้ยไม่เอานะแบบนี้ไม่เอา เฮ้ยอันนี้ไม่เอา เดี๋ยวผมขอ นี่อัพบัฟก่อนแล้วก็ กินกาแฟ เพื่อที่จะทำให้ให้แบบว่าไม่เหนื่อยนะผมไม่เหนื่อยง่ายนะ แล้วก็ทุบแรงขึ้นนะผม ตัวนี้ นั่นเห็นไหมโอ้โหแรงมากเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห อะ ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอครับผ้าพันแผลก่อนเพราะว่าเราทำผ้าพันแผลได้แล้วเมื่อกี้ทำไมมันเยอะจังวะ ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งวู่วาม รองเท้าไม่เอาอุ้ยอุ้ยเสียง มันเปิดไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม เนี่ยมันล็อก เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจข้างบนก่อน โอเคไม่มี อุ้ย ล่วงไปแล้วหนึ่งตัว โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ข้างบนก่อน มีตัวหนึ่งอยู่นี่นี่ไง เออ เอ้ย เฮ้ยเอ้ยตาย อันนี้ผ้าพันแผล เอาทิ้งไม่เอา โอ้โหมันเดินมาแล้วเดี๋ยวผมขอพันแผลก่อนเพราะว่าเลือดผมเหลือเจ็ดสิบห้าครับ ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตายนะ เออกระสุน เอ็ม สิบหก อย่าอย่าอย่าหืออือ อุ้ย เฮ้ยผมได้มอสอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงแป๊บนึง ขอครับค้อน เฮ้ยเวลสี่ครับผมแล้วก็ เอาพวกนี้ออกอ่าเป็นอุปกรณ์นี่ผมเอานี้ใส่ด้วยเลย นะมันจะได้บวกแบบเยอะๆนะ บวก damage เยอะๆ ขอทุบกล่องก่อนทุบกล่องก่อนแป๊บนึง ขอทุบกล่องก่อน อ้าวแต่อันนี้มาอีกแล้วโอเค งั้นเดี๋ยว อ่าทำเป็นผ้าพันแผลเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันมีขึ้นมานะ เฮ้ยเรียนทำน้ำมัน โหอุ้ยหลายตัวจัง โอ้มันโอ้โหมันเดินมาแล้วท่านผู้ชม เข้ามาเข้ามาหาพี่นี่มา มาขอปักไว้ก่อน อะไร ตีทำไม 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 หืมหืม หูอือเหรอ โอ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว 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 อือ เหมือนตึบแล้ว ตกไปข้างล่างครับผม นี่ นี่ อืมขอ ขอติดตั้งก่อนละกัน อ๋อมันติดอันนี้อยู่ อือ โอเค เดี๋ยวเราไปซ่อมก่อน อ่ะ ตีไป ตีไปเลย เราซ่อม อืม อืม ตาย ขอเก็บของก่อน ขอเก็บของก่อน อือคอขาดบาดตาย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกทางหนึ่งนี่หว่าที่เรายังไม่ไป นี่ไงทางเนี้ย ตรงห้องน้ำเนี่ย มีไหม ไม่มีนะ โอเค โอ้โห เราได้ ยาใหญ่ครับผมท่านผู้ชม ยาชนิดใหญ่ครับผม แล้วก็โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วงนะฮะ อ่า เก็บ เอ้ย หนังสือเรนเจอร์อีกแล้ว นั่นเนี่ย ไอ้ผีมานี่ อืม อืม เฮ้ย ลวง เฮ้ย ไปแล้ว กว่าจะทำภารกิจเสร็จนะ คือแบบใช้เวลานานมากเลยนะ เพราะว่า zombie มันเยอะมากจริงนะผม อืม ผมว่าผมต้องได้ของดีจากคุณเจนแล้วแหละ
I am so well, that didn't take long.
เออ
Nice work.
เอ้ย ได้หนังสือ เออ นี่หนังสือเบสบอล เรียนรู้สร้างการ ดัดแปลง โซ่โลหะและเพิ่มสต็อกของคุณ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเอานี้กัน อ่า แล้วก็อย่างอื่นเดี๋ยวผมขายไปก่อนนะ ไอ้ ไอ้โซ่ตัวนี้ผมขายไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ยา บรรเทาความเสียหายตัวนี้ ขายไปก่อน แล้วก็ ระเบิดว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวเก็บไว้ เก็บไว้ อ่า อ่า อันนี้ทองเหลืองขายไป แล้วก็ธนูขายไป เพราะว่าเราไม่ได้เล่นธนูนะ ขายไปเลย ขายให้หมดนะครับ แล้วก็ อืม ขายนี่นี่นี่ อันนี้ก็ขาย โอเค เราต้องการ อุ้ยนี่ไงค้อน นี่ทำให้ติดสตันได้นะเนี่ย หกร้อยบาทนะครับผม เออว่าน่าสนใจว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หกร้อยบาทใช่ปะ ได้ เดี๋ยวผมซื้อเลย อ่า ผมขอดูอย่างอื่นก่อน โอเค งั้นผมขอซื้อมอดคอนเลย นี่อ่าโอเค
Thanks for the business. We're open from dawn to dusk,
ได้
since, you know,
อ่านี่แล้วก็เอาไอเนี่ยมาใส่ตัวนี้แทนนะครับผมอ่ากู้พัสดุ
we don't have clocks.
อีกสองร้อยเมตรโอเค
I've got just the... If you finish two more jobs this week,
อ่าเดี๋ยว เรา
I will give you Employee of the Month.
ไปกู้ พัสดุอีกสองร้อยเมตรใน part หน้านะสำหรับ part นี้ผมพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับคุณเจนนะนะแล้วก็มารับ quest นะผมมารับ quest นะเดี๋ยวเราไปเจอกันนะผมอ่า อี พี หน้านะผมอ่าภารกิจข้างข้างหน้านะผมสองร้อยห้าสิบเมตรเพื่อกู้พัสดุนะครับผมโอเคสำหรับ part นี้ขอจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับผม part หน้าครับผมสวัสดีครับ